เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวู้ฮู้วันนี้เรามาอยู่กันในเกมโรเอ้ยไม่ใช่เกมดิ จะเล่นยังไงดี เอ่อเพียวทูเบอร์แล้วกันนะ ซึ่งผมมาในนี้ทำไม แล้วผมอัดคลิปทำไม คือทุกคนเห็นคำว่าเอลสเปนไหมครับ อืม อันนั้นก็คือผู้จัดทำหรือผู้พัฒนา map Doors นะใน Roblox นะครับ เขาบอกว่า เอ่อ มีหนึ่ง มีหนึ่งพัน player นะ แล้วก็เหมือนดอจะบ้าอะไรก็ไม่รู้ของเขานะครับ ซึ่งอันนี้เป็น Door for two trailer นะครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อกี้มีปัญหาที่ไหนอ่ะ ก็คือ Door trailer สองเขาปล่อยออกมาแล้วนะ ยังไม่ได้อัปเดตนะ ฟังดีๆ ยังไม่ได้อัปเดต อันนี้แค่ trailer chapter สองแค่นั้น ทุกคนอาจจะได้เดี๋ยวผมจะอัดคลิป Door for two แน่นอน แต่หวังว่ามันคงไม่ต้องผ่านหรอกนะ มันคงไม่ต้องผ่านหรอก ถ้ามันผ่านมันต้องผ่านอีกอะโอ้โหพระเจ้า ก็ต้องเล่นให้ผ่านอีก อ่ะ แล้วก็ไปดู trailer เขากันเลยดีกว่า อ่ะเมื่อกี้ โอ้ย อันนี้มีตู้ด้วยนะ อ่าเมื่อกี้ก็ได้ดู trailer ไปนิดๆหน่อยๆ มันไม่ได้มากมายเนาะ อ่ะ เมื่อกี้ก็เพิ่งดูไปแป๊บเดียวนะ คือผมเห็นเหมือนจะมีกำลังเลื่อน ทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหม เนี่ย ไอ้ข้างล่างอุปกรณ์เขาเหมือนมีของอะ เนี่ยของไหม้เนี่ย อันนี้ก็อยากขึ้นมา เนี่ยเอ้ยที่เปิดเฮ้ยมีอะไรอะ เหมือนเปิดไฟข้างตัวได้ด้วยนะ มี quest ในนี้ด้วย อันใหม่ เป็นแบบให้สับรถรางให้ไปทางที่ถูกเนาะ อันนี้ทางผิด อันนี้คือทางผิดนะ มันมันไม่ค่อยมีอะไรนะ อ่าเดี๋ยวผมลองไปหาอีกอันหนึ่งเนาะ โอเคนะผมก็หาไม่เจอแล้วโดเทเลอร์สองผมหาอยู่ตั้งนานแล้ว โอเคนะก็ผมก็ได้มาแค่ วิเคราะห์อะไรต่างๆ รู้สึกว่า เหมือนจะมีให้ต่อระเบิดด้วยนะ แล้วก็มีเหมือนจะเป็น quest หรือภารกิจอะไรก็ตามนะ ผมคิดว่าต้องมีตัวใหม่มาแน่นอน ผมมั่นใจ โดยเฉพาะไอ้พวกที่เขาลือกันว่าไอ้เดฟอะไรนะเดฟ สักเอ่อ ไซเลน อะไรอีกอะ กรีด อะไรอีกวะ นึกไม่ออก เออ ก็ประมาณนี้ โอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมของผมนะครับ และที่สำคัญนะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะสวัสดีครับ บ๊ายบาย